สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้ก็มาพบกับครูแว่นนะคะ ในวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ในวิชาดนตรีนาฏศิลป์ครูได้สอนจบไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการทบทวนบทเรียนที่เราเรียนกันมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทบทวนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ เรื่องสีสันของเสียง สีสันของเสียงมนุษย์นะคะ เสียงของมนุษย์แต่ละคนจะมีลักษณะที่แตกต่างกันทั้งเสียงพูดและเสียงขับร้องนะคะ อย่างแรกเลยเราก็มาดูเสียงพูดนะคะ เสียงพูดเกิดจากการเปล่งเสียงออกมาจากลำคอและช่องปาก เสียงพูดของแต่ละคนก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพศและก็วัยนะคะนักเรียน ต่อมาคือเสียงขับร้อง เสียงขับร้องเกิดจากการเปล่งเสียงลักษณะเดียวกันกับเสียงพูด แต่จะต้องเปล่งเสียงออกมาให้ตรงกับทำนองและจังหวะของเพลงนะคะ เพื่อความไพเราะ เสียงขับร้องของมนุษย์สามารถแบ่งออกเป็นได้4เสียงนะคะ เสียงสูงของผู้หญิงเราจะเรียกว่าเสียงโซปราโน เสียงต่ำของผู้หญิงเราจะเรียกว่าอัลโต เสียงสูงของผู้ชายเราเรียกว่าเทเนอร์ เสียงต่ำของผู้ชายเราเรียกว่าเบสนะคะ ต่อมาก็เป็นสีสันของเสียงดนตรี การเกิดสีสันของเสียงเครื่องดนตรีเกิดจากวิธีการบรรเลงเครื่องดนตรีนะคะนักเรียน ก็จะมีทั้งหมด 4 ประเภท ก็คือการดีด การสี การตี แล้วก็การเป่านะคะ วันนี้ครูก็มีตัวอย่างของเสียงเครื่องดนตรีมาให้นักเรียนได้ฟังกันด้วยนะคะ อย่างแรกเลยเราก็มาดูเสียงของเครื่องดีดนะคะ ต่อมาก็คือเสียงของเครื่องสีนะคะ ก็คือเสียงของเครื่องตี ต่อมาก็เป็นเสียงของเครื่องเป่านะคะ วันนี้ครูก็มีงานมอบหมายให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างแหล่งกำเนิดเสียงของมนุษย์ และเสียงเครื่องดนตรีอย่างละ 5 ข้อนะคะ ครูก็ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเสียงมนุษย์ ก็อย่างเช่นเสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้ ตัวอย่างของเสียงเครื่องดนตรี อย่างเช่นเสียงตีระนาด เสียงตีกลอง เป็นต้นนะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างละ 5 ข้อ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปลงในอัลบั้มที่ครูสร้างนะคะ และที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อกันนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ